สวัสดีครับ สกายเทคชอป จะนำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับเครื่องผลิตโอโซน หรือเครื่องทำโอโซน นะครับ นะครับ สกายเทคชอป นอกจากจะจำหน่ายเครื่องมือเกี่ยวกับ อุปกรณ์ยานยนต์นะครับ เครื่องมือซ่อมยานยนต์ก็จะมี อุปกรณ์ที่เกี่ยวข้อง เครื่องมือที่เกี่ยวข้อง ซึ่งนั่นก็คือเครื่องทำโอโซน เครื่องผลิตโอโซนนะครับ ซึ่งจะใช้อยู่ในกิจการคาร์แคร์ นะครับ นะฮะ โดย รายละเอียดจะอยู่ในเว็บไซต์ คิงโอโซน ดอท คอม ตรงนี้ นะครับ นะฮะ เรามาดูการทดสอบ เครื่องผลิตโอโซนกับ น้ำหมึก นะครับ ครับ เราจะให้ดูวิดีโอที่เราถ่ายทำไว้นะครับ ตรงนี้นะครับ ระยะเวลา สิบสอง นาทีนะครับ นะครับ เริ่มต้นจากตรงนี้นะครับ ตรงนี้คือเครื่องทำโอโซนนะครับ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยจะเป็นแอร์ปั๊มธรรมดานะครับ ปั๊มน้ำที่ใช้กับตู้ปลาทั่วไปนะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นแก้วน้ำสอง สองใบ นะครับ เราจะหยอดน้ำหมึกตรงนี้นะครับ หมึกที่ใช้กับเครื่องพิมพ์ปรินเตอร์ทั่วไปเนี่ยนะครับ หยดลงไปในน้ำนะครับ ในปริมาณที่เท่าๆกันนะครับ นะครับ จากนั้นเราก็จะจุ่มหัวโอโซนเนี่ยลงไป นะครับ นะครับ อันนี้ก็จะจุ่มหัว สายยางลงไปนะครับ ตรงนี้ตั้งเวลาประมาณสัก ยี่สิบ นาทีนะครับ จากนั้นก็จะเริ่มให้ เครื่องทำงานนะครับ พร้อมกับ ตัว แอร์ปั๊มธรรมดาตัวนี้นะครับ เราจะลองเปรียบเทียบกันนะครับว่าระหว่างเครื่องทำโอโซนกับเครื่อง เอ่อตู้ปั๊มปั๊มอากาศธรรมดาเนี่ยครับ ตัวไหนจะทำงานเป็นอย่างไร นะครับ เรามาดูกันนะครับ ตรงนี้เริ่มต้นนะครับ นะฮะ เดี๋ยวผมจะเลื่อนวิดีโอไปข้างหน้านะฮะ มันจะได้เร็วขึ้นนะครับ นะครับ สังเกตจากสีนะครับ ตรงนี้เนี่ย เริ่มเปลี่ยนแล้วนะครับ จากสีน้ำเงินนะฮะ ตรงนี้หมึกสีน้ำเงินเข้มๆนะครับ จะเริ่มเปลี่ยนสีนะครับ เวลาผ่านไปสามนาทีนะ ประมาณสามนาทีนะครับ นะครับ สามนาทีครึ่งนะครับ สี่นาทีนะครับ สี่นาทีสามสิบหก ห้านาทีนะครับห้านาทีนี่ก็จะใส นะครับ หกนาทีนะครับ เจ็ดนาทีครึ่งนะครับ น้ำจะใสใกล้เคียงกับน้ำปกติแล้วนะครับ นะครับแปดนาทีก็จะใสเป็นเหมือนน้ำปกตินะครับ นะครับ เก้านาทีนะครับสิบนาทีนะครับ ในขณะที่ แก้วน้ำที่ใช้ออกซิเจนธรรมดาเนี่ยไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ นั่นหมายความว่าตัวโอโซนเนี่ยครับ ก็จะสามารถบำบัด สารเคมีบางตัวไปได้นะครับจากในน้ำนะครับจึงเป็นที่นิยมใช้กันในต่างประเทศนะครับใช้ โอโซนฆ่าเชื้อ ในน้ำดื่ม ใช้บำบัดน้ำเสียได้นะครับ นะฮะบางประเทศก็จะใช้ในสระว่ายน้ำนะครับเพราะว่าสามารถฆ่าสิ่งมีชีวิตเล็กๆปกติสระว่ายน้ำทั่วไปเนี่ยครับถ้าปล่อยทิ้งไว้ก็จะมีเหมือน คราบสีเขียวๆนะครับโอโซนตรงนี้ก็จะไปกำจัดตรงนั้นได้ครับไม่ต้องใช้คลอรีนนะครับซึ่งคลอรีนก็จะมีกลิ่นเหม็นนะครับ นะครับตรงนี้เวลาสิบเอ็ดนาทีผ่านไปนะครับสิบสองนาทีผ่านไป นะครับก็จะใสเป็นปกติ นะครับ อันนี้ก็คือ ผลการทดสอบครับที่ให้เห็นกันจริงๆนะครับว่าทำงานได้อยู่ในระดับไหน นะครับแล้วก็จะไปนำไปประยุกต์การใช้งานในอีก ลักษณะหนึ่ง นะครับตามที่เราต้องการได้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ